เกิดใหม่ครับ ออกมาแล้ว โอ้ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ที่ค่ายสายพิณเสียงแคนคือเก่านะครับ อยู่ข้างหลังนี่นะครับ ช่างมัดกำลังอัดบั้งไฟท่อ 3 นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ว่าอัดออกมาแล้วสิงามส่ำใด สิงามขนาดใดนะครับ สำหรับบั้งไฟท่อ 3 ที่ค่ายสายพิณเสียงแคน Let's go มันๆ นะ ไปกันเลย ช่างมัดกำลังเติมทรายนะครับ ตอนนี้อัดได้เกินครึ่ง
เลยครึ่งแล้ว
เลยครึ่งแล้วเนาะ
แม่น
สามสากแล้วนะครับ กำลังเติมทรายเข้าไปอีกนะครับ เพื่อว่าบ่ให้บั้งไฟมันอันนี้นะ
ไข่
มันอ้วน
เหมือนมันด่าไข่
บ่ให้มันอ้วน บ่ให้มันไข่นะครับ มันออกมาแบบงามๆ เสมอกันนั่นละ เป็นลันเป็นลันงามๆ นะครับ นี่เติมทรายลงไป นี่ก็คือรางอัด บล็อกอัดนะครับ บล็อกอัดก็จะมีแท่นอัดเนาะ แล้วก็ตัวแม่แฮง
หัวยิง
หัวยิงนะครับ ก็ไฮดรอลิกนะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์นะครับ นี่มีเครื่องอัด เฮาอัดอยู่เท่าใดเฮาอัดท่อ 3 นั่น
6,000
6,000 6,000 อิหยังเขาเอิ้นว่าหยังวะ
6,000 KSI
KSI
PSI
PSI บ่ เอิ้นบ่คือกันนะครับ ผู้ใดเอิ้นถืกก็คอมเมนต์บอกแน่นะครับ เพราะว่าผมเรื่องศัพท์ทางช่างบั้งไฟนี่บ่ค่อยเก่งปานใดนะครับ แต่ว่าคันศัพท์ทางนางต่อนางหยังน่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่ะ นะครับ แล้วก็จะขันน็อตเข้าคือเก่าเนาะ ช่างมัด
ครับ
นี่เครื่องหยังนี่ตัวนี้
อันนี้ลิฟต์ยกสากครับ
ลิฟต์ยกสากนี่ ระบบไฟฟ้าคือกันนะครับ
มีคนดึงแหละ
แต่ก่อนนี่ต้องเอาคนดึงสาวขึ้นแก๊ะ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 แม่นบ่
แม่น
ฮะ นี่เป็นสาก สากที่เท่าไหร่นี่ สากที่สี่
สี่
อ่ะ สากที่สี่แล้วนะครับ สากที่สี่ จะเข้าทำการอัดแล้วนะ อีกบ่โดนดอก อีกบ่โดน สักประมาณ 20 นาทีเนาะ 20 ถึง 30 นาทีก็แล้วนะครับ อ่ะ สากที่สี่ทำการลงไปแล้ว พาพี่น้อง
ลงให้มือ
อ่ะ ใส่มือพอกหนึ่งนะครับ ปึ๊บ บ่แม่นปุ๋ยแม่นบ่
เกียร์
ขี้เกียจล้วน อ่ะ สากที่สี่นะครับ ทำการอัด เปิดเครื่อง สากสุดท้ายครับ หลังจากอัดเถือดปูนแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป ใส่เถือดไม้ แต่ว่าคลายน็อตออกก่อน
มันจะออก เอาฝาถ่าย
เอาฝานี่ออกก่อน
ถอนบวมสิถอดบวม น็อตยาวๆ สาว
นั่น
มันอยู่ไกลทางเนาะ
เป็นแนวนั้นติล่ะ
เขาคอนเทนต์ซื่อ เขาคอนเทนต์ซื่อ
เถือดไม้ครับ ออกมาแล้ว โอ้ อื้อหือ สวยปุลุด
บ่แม่นแอด
สวยงาม เนียนกริบ ไปอาบน้ำบาดนะ ทำการทำความสะอาด โอ้ย สุดยอดของลำตัวเลย เขาก็อะไรคักแท้ แม่ งึงหัวงอก งึงหัวงอก เอาพี่น้องนะครับ FC นะครับ ทางบั้งฟืนบั้งไฟผู้ใดอยากได้ลำตัวงามๆแบบนี้ก็ติดต่อมาทางค่ายสายพิณเสียงแคนได้เลยเด้อนะครับ เอาฝากเบอร์โทรนะจ๊ะนี่
085
085
769
769
3785
3785 อ่ะ จารย์นิกสายพิณเสียงแคนนะครับ
พูดมดขึ้นหัวแล้วหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบแห้งหมดบ่
หวานเจี๊ยบทั้งหมดขึ้นหัวเลย